นวดข้าว นวดข้าวเดี๋ยวไม่ให้รางวัล นวดข้าวเดี๋ยวมีรางวัลให้ เดี๋ยวมีรางวัลให้อ้วนนะอ้วนอ้วนอ้วนนวดข้าวนวดข้าวนวดข้าวนวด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 อ้วนจะเอาอะไร นวดเอ้ยนวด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 เลย เอ้ยโอ้ยนะ ขี้เกียจละ อะไรวะ นวดสิ นวดก่อนเดี๋ยวมีขนมให้ มีขนมให้นะ อร่อยอร่อย เอาปะนะหมดแรง ตาย ตาย นวดแค่นี้จะเป็นจะตาย ขี้เกียจ จะกินไหมขนมอ่ะ จะกินขนมไหม อ้วน อุ้มอุ้ย อุ้มอุ้ยจะกินขนมไหมอุ้มอุ้ย กินไหมขนมอ่ะ อะอ่ะนวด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 เลย